สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ สถานีบางซ่อนนะฮะแต่ว่าจุดตัดนี้คือจุดตัดถนนกรุงเทพนนท์นะครับ จะมีขบวนรถโดยสารเข้ามา เป็นขบวนสองหกหนึ่งนะฮะกรุงเทพหัวหิน วันนี้เป็น วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะใช้รถเป็นหัวรถจากลากตู้โดยสารแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นรถดีเซลราง สี่สี่ศูนย์เก้าครับนำขบวน ขบวนที่สองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหิน อันนั้น เป็นช่องยูทูบเบอร์นะเดินทางมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแล้วโอ้ โอ้โอ้ ที่นี่จุดตัดถนน กรุงเทพนนท์นะฮะ ออกจาก บางซ่อนมาก็ตรงนี้เลย Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ